เรียนท่านคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติที่เคารพทุกท่าน ดิฉัน นางทิตยา วรรณบวร ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนนาบอน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา นครศรีธรรมราช ผู้เข้ารับการประเมินเพื่อรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Award ประเภท ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ขอนำเสนอผลงานดังต่อไปนี้ค่ะ
ดิฉันเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นด้านครองตน ครองคน ครองงาน จนได้รับรางวัล เป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความวิริยะอุตสาหะ ไม่มีวันลา ปีการศึกษา 2564 ดิฉันได้รับรางวัลครูที่ปรึกษาดีเด่นในปีการศึกษา 2563 รางวัลครูผู้จัดการเรียนการสอนออนไลน์ ภายใต้แนวคิด สอนดีเห็นผลคนชื่นชม จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานครศรีธรรมราช ในปีการศึกษา 2564 เนื่องจากปีที่ผ่านมาประเทศไทยประสบปัญหาการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ทำให้โรงเรียนนาบอนออนไลน์ผสมผสานกับออนไซต์เพื่อเว้นระยะห่างตามนโยบายของกรมควบคุมโรค และเพื่อตอบสนองนโยบายการขับเคลื่อนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ครูผู้สอนจึงจัดการเรียนการสอนเพื่อกระตุ้นความสนใจของนักเรียน ดิฉันจึงได้จัดทำนวัตกรรมชื่อว่าการบูรณาการปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ เรื่องการถ่ายโอนความร้อน ด้วยคลิปวิดีโอ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โดยกระบวนการเรียนการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ 7 ขั้นตอน ได้ดำเนินการโดยศึกษารายละเอียดเกี่ยวกับแนวคิด ทฤษฎีในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ 7 ขั้นตอน ทฤษฎีการสร้างความรู้ด้วยตนเอง และศึกษาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ศึกษาหลักสูตรสถานศึกษากำหนดจุดประสงค์การเรียนรู้ จัดทำคู่มือการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ซึ่งประกอบด้วยคำแนะนำการใช้ ขั้นตอนการใช้ และแผนการจัดการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ 7 ขั้นตอน ได้แก่ ขั้นตรวจสอบความรู้เดิม ขั้นกระตุ้นความสนใจ
จะมาสาธิตการทดลองให้ลูกนักเรียนได้ดูนะคะ
ขั้นสำรวจและค้นหา ขั้นอธิบายและลงข้อสรุป ขั้นขยายความคิด
มันจะเป็นแบบนี้
ขั้นประเมินผลและขั้นนำความรู้ไปใช้ ได้นำคู่มือการจัดกิจกรรมเสนอผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบ แล้วนำมาปรับปรุงแก้ไขจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับนักเรียนชั้นม.1 ปีการศึกษา 2563 การจัดกิจกรรมการเรียนรู้มีประสิทธิภาพ E1 ต่อ E2 เท่ากับ 80.02 ต่อ 80.15 ได้ประสิทธิภาพตามเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนด 80 ต่อ 80 และได้นำนวัตกรรมดังกล่าว มาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับนักเรียนม.1 ปีการศึกษา 2564 เป็นการจัดกิจกรรมที่สามารถสร้างทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ให้กับนักเรียน และมีการบูรณาการกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตามพระราชดำรัสของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 ถ่ายทอดความรู้ด้วยคลิปวิดีโอที่ทันสมัย นักเรียนเรียนรู้อย่างมีความสุขในการเรียนบูรณาการกับสิ่งใกล้ตัว ดังคำกล่าวที่ว่าเรียนวิทยาศาสตร์ให้สนุกต้องประยุกต์ของใกล้ตัวเป็นสื่อการสอน มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอ ผลงานของนักเรียนและครูในช่องทาง Facebook ชื่อว่า ทิตยาวรรณบวรสุภาพ และช่องทาง YouTube ชื่อว่าครูเล็กนาบอน ผลจากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ดังกล่าว ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยผู้เรียนมีคะแนนระหว่างเรียน หรือ E1 ร้อยละ 80.03 และคะแนนหลังเรียน หรือ E2 ร้อยละ 80.17 มีประสิทธิภาพสูงกว่าเกณฑ์ที่กำหนด นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ในระดับดีเยี่ยม ดิฉันได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ไปประยุกต์ใช้ในกิจกรรมการเรียนการสอน ดิฉันได้พัฒนาและแก้ปัญหาผู้เรียนตลอดปีการศึกษา ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ดิฉันได้พัฒนาผู้เรียนด้วยการวิจัยเรื่อง การจัดการเรียนรู้ การบูรณาการปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้วิทยาศาสตร์เรื่อง การถ่ายโอนความร้อนด้วยคลิปวิดีโอ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โดยการเรียนการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ 7 ขั้นตอน มีประสิทธิภาพสูงกว่าเกณฑ์ที่กำหนด ผลสัมฤทธิ์หลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน นักเรียนมีความพึงพอใจในการจัดการเรียนรู้อยู่ในระดับมากที่สุด ประโยชน์ที่ได้รับมีดังนี้ ข้อ 1 นักเรียนนำความรู้เรื่องการถ่ายโอนความร้อน และหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ไปแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันได้ ข้อ 2 การเรียนการสอนโดยบูรณาการกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตอบสนองยุทธศาสตร์ชาติ ตอบสนองนโยบายและเป้าหมายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้อที่ 3 สร้างความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนกับชุมชน ในการสร้างเครือข่าย สนับสนุนแหล่งเรียนรู้ สู่การสร้างคลิปวิดีโอเพื่อการเรียนการสอน